พามาเบิ่งงัวครับ งัวน้อยออกแล้วแล้ว มาบ่ทัน ออกก่อน พู้นเบิ่งเขาตัวนั้นดู แอ่นแท้แหล่ นี่เป็นงัวอัน คอกงัวเลี้ยงบ้านเฮา มีกองเฟียงไว้กินหน้าแล้งอยู่ทางหลังพู้นนะครับ จักโตเนี่ย ไอ้ดมงัวนี่นะ 20 กว่าโตครับงัว เบิ่ง งัว 20 กว่าโตเกือบ 30 พู้น เบิ่งเห็นบ่ ตัวนั้นเขาแบะเลยครับ เขางุ่ม เขางุ่ม บ่แม่นเขาแบะ <coughs> พามาเบิ่งงัว เบิ่งอันนี้ บ้านนอกคอกนาเฮา เลี้ยงตามธรรมชาติ นั่น มันออกได้หลายโตแล้ว มาบ่ทันจักเทื่อ นี่งัว หมู่นี้ก็สิเป็นพันธุ์งัวไทยผสมบราห์มัน สมัยก่อนนะครับ ที่ว่าฮิตๆ กันนะครับ หมู่หูยาวๆ เตเซ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าพัฒนาขึ้นมาบ่หูยาวปานใด ปกติครับ งัวไทยผสมงัวอันทางงัวบราห์มัน งัวทางพุ้นน่ะ เลือดผสมหมู่นี่ แต่ก่อนเป็นงัวแต๊ก อันนี้พัฒนาขึ้นมา ตอนนี้บ่ทันได้ไปเลี้ยงอยู่ ตอนนี้นะ อยู่ระหว่างเช้าๆ อยู่ เพิ่นสิปล่อยก็พุ้นละ 9 โมง 10 โมง สิปล่อยออกไปเลี้ยงได้ เบิ่งคลายเครียด เบิ่งบ่เครียดเด้อครับเด้อ <laughs> เครียดบ่ได้ เครียดบ่ได้ ต้องคลายเครียด เบิ่งงัว เบิ่งจักหน่อยพู้นล่ะครับ รอบหน้าสิพาไปเลี้ยงงัวครับ รอบนี้บ่ทันได้ไปเลี้ยงดอก รอบหน้า รอบหน้า อันนี้ฝูงนี่ก็ 20 กว่าโต เกือบ 30 ตัวนี้เยี่ยวแตกแล้ว จากจากแล้ว กำลังออก ออกได้บ่จักมื้อ บ้านนอกคอกนาเฮา เบิ่งงัวเบิ่งวิถีชีวิต ท้องไร่ท้องนา ครับ บรรยากาศรอบๆ เถียงฮ้างเพิ่นอยู่เพิ่นเซา เลี้ยงไร่เลี้ยงนานำคอก นำท่งนำนา นี่ผู้ช่วยครับ ผู้ช่วยเลี้ยง <laughs> นะครับ เบิ่งสอนหลอนเลยครับ เบิ่งเอาบรรยากาศนะครับเนาะ รอบๆ เป็นตาอยู่ตาเซา เป็นตามาอยู่บ่ครับ บ้านนอกคอกนาเฮา บ่คือในเมืองในกรุงนะครับ ในเมืองในกรุงนี่มีแต่รถแต่ลา บ่ได้เห็นเด้งัวควาย <laughs> จั่งซี้ก็คือบรรยากาศเนาะ เบิ่งกันไป เบิ่งทรงสิเอาการแนวเลี้ยงอยู่เด้ งัวหมู่นี้ก็ได้ เบิ่งหน้าซอลอบ่เคยเห็น เบิ่งตัวนี้เขาพอปานว่างัวกระทิงเว้ย คือสิเป็นแม่คอกแม่เล้าแม่อันนี้ จ่าฝูง เบิ่งตัวนี้มันเลียจนว่าขนหยองหมดพุ้น พากันเลียให้ลูก ตัวนี้คือเข้ามาประชิดแท้ตัวนี้ คันคางหือๆ เลยอย่าไปใกล้ ตัวนั้นนอนซ้อมเอียงเซ้ยหั่น เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ โอกาสหน้าว่ากันใหม่ครับผม พุ้นนะ ย่างเข้ามาเบิ่งแล้ว เอาส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ